One, two, three, four.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเจอกับใหม่อีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเช่นเคยนะคะใหม่จะมาแชร์ประสบการณ์การใช้สกินแคร์นะคะวันนี้นะคะใหม่จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะการใช้ตัวเซรั่มตัวนี้นะคะ เป็นระยะเวลาเกือบ 2 เดือนแล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตอ่านชื่อนะคะชื่อค่อนข้างยาวนิดนึงค่ะตัวนี้ชื่อ clarins Double Serum Complete Age Control Concentrate นะคะตัวนี้นะคะมีขนาด 75 ml นะคะ ตัวนี้เป็นของปี 2022 นะคะ ลาย Limited Edition นะคะตัวนี้ก็คือเป็นลายที่เขาเฉลิมฉลองตรุษจีนนะคะเดี๋ยวยังไงนะคะไปดูคำเคลมของผลิตภัณฑ์ของเขากันค่ะ
คาแรง Double Serum Complete Age Control Concentrate นี้นะคะ เป็นคอลเลกชันสูตรพิเศษสูตรเข้มข้น 2 เท่า อันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ ผสมผสานสารสกัดเปลี่ยนประสิทธิภาพจากพืช 21 ชนิด เพื่อเสริมการทำงานที่สำคัญ 5 ประการของผิวได้แก่ การเสริมสร้าง การบำรุง การเติมออกซิเจน การเพิ่มความชุ่มชื่น และการปกป้อง อีกทั้งยังช่วยลดเลือนปัญหาผิวจากสัญญาณแห่งวัยให้ลดลงอย่างเห็นได้ชัด เนื้อสัมผัส 2 แบบด้วยน้ำมันที่ไม่เหนียวเหนอะหนะและเจลที่ซึมซาบราวกับละลายเข้าสู่พร้อมด้วยกลิ่นหอมที่น่ารื่นรมย์จากผลไม้และดอกไม้ที่บริสุทธิ์และสดชื่น ให้ความรู้สึกที่เบาสบาย ผลิตภัณฑ์ 2 สูตรซึ่งบรรจุในขวดเล็ก 2 ขวดแยกกัน และนำมารวมไว้ในขวดเดียว การออกแบบที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมผสานกับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยอย่างลงตัว ซึ่งให้ความสำคัญกับวัสดุที่รับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม และการจำกัดปริมาณขยะ กระชับผิวและลดเลือนริ้วรอย คืนความกระจ่างใส ฟื้นบำรุงผิวให้เรียบเนียนและลดเลือนรูขุมขนให้แลดูเล็กลง คงความงามและอ่อนเยาว์ให้คงอยู่บนผิวของคุณ สูตร Double Hydrolipidic เพื่อความงามที่สมบูรณ์ และการฟื้นบำรุงตามธรรมชาติของผิว เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวค่ะ ต่อมาเรามาดูเนื้อสัมผัสกันนะคะ มีความเป็นเนื้อน้ำและน้ำมัน ตัวน้ำใสๆมีความเป็นน้ำ และตัวสีน้ำตาลอ่อนๆมีความเป็นน้ำมัน กลิ่นหอมสดชื่นได้กลิ่นแล้วผ่อนคลาย บ่งบอกความหรูหราค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูวิธีใช้ผลิตภัณฑ์ตามคำเคลมของเขากันนะคะ กดเนื้อผลิตภัณฑ์ออกมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ อย่ากดเยอะค่ะเสียดายนะคะ กดน้อยแต่ว่าทาได้เยอะนะคะ วอร์มด้วยมือทั้งสองข้างประมาณ 3 วิ วางมือที่มีผลิตภัณฑ์เบาๆให้ทั่วใบหน้า และลำคอประมาณ 8 วิ วางมือกดเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนจากกึ่งกลางใบหน้าออกด้านข้างที่แก้ม 3 ครั้ง ที่หน้าผาก 3 ครั้ง และ 3 ครั้งที่คอ แต่ละข้างประมาณ 15 วินาทีค่ะ ท่านผู้ชมสามารถทาสกินแคร์ตามใหม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าใหม่ทำเร็วไปนิดนึงต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวใหม่จะให้ดูก่อนใช้นะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นหลังใช้ค่ะ
ค่ะ เรามาฟังผลลัพธ์นะคะ หลังจากที่มีการใช้งานไปแล้วนะคะ 2 เดือนนะคะ ตัวนี้ก็คือทำให้ใหม่เห็นผลในเรื่องของริ้วรอยที่ชัดมากนะคะ ตัวนี้ทำให้หน้าอิ่มฟูเลยนะคะ ทาไว้ตอนเย็นนะคะหมายถึงว่าก่อนนอนนะคะ แล้วก็ตื่นเช้ามาก็คือหน้าอิ่มฟูนะคะ รูขุมขนดูกระชับขึ้นนะคะ รอยใต้ตา รอยหางตา รอยตีนกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเส้นมันดูตื้นขึ้นนะคะ มันดูจางลง ริ้วรอยมันไม่ได้หายไปนะคะทุกคนมันทำให้หน้าเราดูฟูขึ้นนะคะ แต่โดยรวมก็คือประทับใจแล้วก็มันเห็นผลได้จริงนะคะ ราคาอาจจะแรงนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเราค่อยๆเก็บเงินไปก็คือน่าจะได้อยู่ เพราะว่าขวดหนึ่งก็คือใช้ได้หลายเดือน อันนี้ ลงไปประมาณเท่านี้นะคะ ใหม่ใช้ไปประมาณ 2 เดือนนะคะ ตัวนี้นะคะใหม่ซื้อที่ของแอปพลิเคชัน Konvy นะคะ ซื้อมาในราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 4,990 บาทนะคะ ปกติอยู่ที่ราคา 6,400 บาทนะคะตรงนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะของ การรีวิวของใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊าย บาย
One, two, three, four.